เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้มีบุญได้เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม จังหวัดระยอง โดยในภาคเช้า พระอาจารย์นิยม พลสกโก เป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศล เพราะบทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นถ้อยคำอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สวดแล้วเกิดความบริสุทธิ์ทางใจ รวมทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมรวมใจ กลั่นกาย ใจให้บริสุทธิ์ ผ่อนคลาย ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตร นำกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน นำกล่าวคำถวายยารักษาโรค และนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ ส่วนสาธุชนก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรม และยารักษาโรค แด่คณะสงฆ์ ด้วยใจที่ปลื้มปิติในการสร้างมหาทานบารมี ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิที่พักพระอาคันตุกะ โดยท่านเจ้าภาพผู้มีบุญพร้อมด้วยคณะประธานรอง ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้มาสั่งสมบุญ สร้างบารมีร่วมกันเป็นหมู่คณะ ซึ่งการทอดผ้าป่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งของชาวพุทธ ที่ไม่ได้กำหนดช่วงเวลา และสามารถจัดทอดเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดจำนวนพระสงฆ์ แต่ละวัดจะจัดกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง จึงทำให้ชาวพุทธได้สั่งสมบุญได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับการจัดทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิที่พักพระอาคันตุกะครั้งนี้ มีประธานผ้าป่าจำนวน2คณะด้วยกัน ประกอบด้วย คุณพ่อฉลาด คุณแม่สำเนา กัลยาณมิตรเอกชัย กัลยาณมิตรขวัญใจ กัลยาณมิตรสุมิตราจีนนคร ส่วนคณะที่2ได้แก่กัลยาณมิตรสุทัศน์ กัลยาณมิตรเบญจวรรณ นันชัย ได้อัญเชิญพระป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปีติใจในบุญครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ผ่อนคลายให้เบาสบาย โดยท่านประธานสงฆ์คือพระมหาประภัสจิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย รองผู้อำนวยการสำนักกัลยาณมิตรสากล ได้นำปฏิบัติธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรเอกชัยจีนนคร และกัลยาณมิตรสุทัศน์นันชัย จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมากัลยาณมิตรเบญจวรรณนันชัย และกัลยาณมิตรขวัญใจจีนนคร เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกุฏิที่พักสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ ทันตแพทย์ไพโรจน์ตันติเวชวุฒิกุล และดร.จารุณีตันติเวชวุฒิกุล ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตร วสารทรัพย์นาธรและกัลยาณมิตรวันวิมาเนตรจันทร์ ก่อนที่ท่านประธานพระป่าและประธานรองจะได้น้อมนำไทยธรรมระเบียบดอกไม้และปัจจัยร่วมบุญพระป่า ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งรับผ่านรัตนชาติจากท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยสาธุชนในแต่ละอำเภอทั้ง8อำเภอก็ได้ร่วมกันนำบริวารผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีโปรยรัตนชาติเป็นปฐมฤกษ์ในการสร้างกุฏิพระอาคันตุกะ โดยมีท่านประธานสงฆ์โปรยรัตนชาติเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยพระครูสมุนัทอภิเวชโช ประธานโซนภาคตะวันออกพร้อมด้วยพระวุฒิอภิวุฒโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลม ได้โปรยรัตนชาติ ส่วนคณะประธานพระป่าและท่านเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันโปรยรัตนชาติ ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ได้มีส่วนสำคัญในการร่วมบุญใหญ่ทอดพระป่าสร้างกุฏิพระ ใช้เป็นที่ต้อนรับพระอาคันตุกะ เนื้อนาบุญผู้เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ ได้ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย ผู้มีส่วนร่วมในบุญใหญ่ในครั้งนี้ต่างมีความปลื้มปิติเพราะทุกท่านคือผู้สถาปนาสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ของศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลมแห่งนี้
วันนี้เป็นวันบุญผ้าป่าของศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองนะครับเป็นผ้าป่าสร้างกุฏิครับ รองรับพระอาคันตุกะที่จะมาณสถานที่แห่งนี้นะครับก็ขอต้อนรับ สมณะ ทุกทิศทุกทางที่จะมาสู่ณสถานที่แห่งนี้เพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ ของหมู่คณะในการที่จะมาช่วยกัน สร้างงานพระพุทธศาสนานะครับ พระอาจารย์หลวงพ่อต่างๆที่จะเข้ามาที่นี่ท่านก็จะได้มามีที่พักที่อาศัยที่มีความสะดวกสบายนะครับ ท่านก็จะ มีสถานที่ที่จะ เป็นที่นั่งสมาธิของท่าน เป็นที่ศึกษาธรรมของท่าน เป็นที่จะเตรียมความพร้อมในการที่จะทำงานพระพุทธศาสนาของท่านนะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะร่วมบุญในศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองของเราต่อไปเราก็จะมีบุญโรงครัวอีกนะครับ แล้วก็ยังมีบุญ อื่นๆอีกนะครับ มีบุญที่จะสร้างอาคารรองรับ เป็นที่พักอาศัยของอุบาสกอุบาสิกา หรือผู้ที่มาปฏิบัติงานณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาสู่สถานที่แห่งนี้ มาเอาบุญกับสถานที่แห่งนี้นะครับ มาร่วมงานพระพุทธศาสนา นะครับ มาเอาบุญเอากุศลเพื่อที่จะ ให้งานของเราเป็นงานเป็นทีมงานที่ยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ ให้ศาสนาของเรามั่นคง ชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญต่อไปนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติมากนะครับ เพราะว่าเป็นการทอดผ้าป่าเพื่อสร้าง กุฏิพระอาคันตุกะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 11 แล้วนะครับ แทบจะทุกเดือนเลยเรามีการปฏิบัติธรรม ของศูนย์ ปฏิบัติธรรม จังหวัดระยองที่นี่ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องสร้าง กุฏิพระ ซึ่งท่านมา ให้ ความรู้ให้ธรรมะแล้วก็นำนั่งสมาธิในทุกๆเดือน จังหวัดระยองก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราได้มานั่งสมาธิและได้มาปฏิบัติธรรม หวังว่าพระอาคันตุกะที่มา พักได้มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ จะได้เป็นกำลังให้พระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ
ส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึก ประทับใจในการทำบุญของที่นี่ทุกครั้งเวลาจะมีการทำบุญเนี่ยพวกเราจะปฏิบัติธรรม ร่วมกันนั่งสมาธินะครับเพื่อให้จิตสงบและน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าโดย พระอาจารย์นะครับเป็นผู้สอนแล้วก็มีหลวงพ่อเป็นผู้นำทำสมาธิซึ่งทุกครั้งที่ทำ มาทำบุญทุกครั้งก็จะรู้สึกดีรู้สึกปลื้มทุกครั้งนะครับมีความสุขทุกครั้งครับตั้งแต่ตอนเรามาแล้วเรากลับไปก็มีความสุขแล้วเรา รู้สึกว่าบุญในเนี้ยมันอยู่กับเรานานมากครับ การทำบุญสร้างกุฏิเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสดีของเรา ชาวพุทธนะครับที่ ทำสิ่งดีๆให้กับพุทธศาสนาอย่างน้อยๆเนี่ยกุฏิที่ให้กับ พระคันตุกะได้มาเยือนตรงนี้จะได้มีที่พัก เป็นปัจจัยสี่ที่เป็นพื้นฐานให้พวกเราชาวพุทธเนี่ยมีความมั่นคง นะครับสร้างที่พักให้กับพระสงฆ์นะครับบุญนี้ก็เป็นบุญใหญ่ความรู้สึกครั้งเนี้ย คงจะอยู่กับตัวผมกับครอบครัวผมไป อีกนานแล้วคิดว่าวันที่ อาคารหลังนี้เสร็จกุฏิที่พักพระคันตุกะเสร็จ มันก็เป็นความภูมิใจของพวกเราแล้วก็ผู้เพื่อนๆที่มาทำบุญนะครับทั้งหมดเนี่ยน่าจะ ปลื้มและมีความสุข